สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kelly Cosmetics ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่กันนะคะ เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่กันนะคะ ตัวนี้จะเป็น เมริกานะคะ Go Color Lip Tint นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท ราคาส่ง หก ชิ้นขึ้นไปจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่กันนะคะ เป็น Merrez'ca Dewy Skin Makeup Base เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท ราคาส่ง หก ชิ้น สี่สิบเก้า บาทค่ะ เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่กันนะคะ เป็น Merrez'ca Skin Refreshing ยู วี Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ราคา สี่สิบเก้า บาท ราคาส่ง หก ชิ้น สามสิบเก้า บาทค่ะ ร้าน Kelly Cosmetics ตั้งอยู่ที่ Happy Land Center ค่ะ Shop online ได้ที่ kelly cosmetic dot com.